ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีด้วยครับผมทักทายสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้มีสินค้าสวยๆมาฝากครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาชุด 4x4 หรือเสียงกลาง วันนี้มีเบสมาให้ครับผม เป็น BV ครับพี่น้องนะฮะตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ พอดีลูกค้า ทำเกินมาครับพี่น้องตัวนี้น่าจะเป็น BV 70 นะครับนี่ครับเล็กกระทัดรัดเลยเดี๋ยววัดให้นะใครที่ต้องการจริงๆ ตัวนี้ได้เป็นชิ้นงานมือหนึ่งเลยเด้อนะครับไม่มีตะเกรงงานดิบ พ่นสีให้เรียบร้อยนะครับผมก็คือมีสีระเบิดให้ไม่มีขอบเหล็กนะครับด้านหลังนี่ให้ชมเลย นี่นะฮะธรรมดาที่ไหนสวยงามเลยพี่น้อง 2,000 ไม่ขายครับขาย 1,900 ครับผมมี4ใบครับพี่น้องรีบเลยครับใครที่กำลังมองหาชิ้นงานมือหนึ่งครับพี่น้องแต่ราคานี่ ไม่มีหรอกครับราคานี้ใบละ 1,900 ครับผมยังไงก็คุ้มมาเอาเด้อ BV ครับพี่น้องมี4ใบ นะครับแล้วมีเสียงกลางครับตัวนี้น่าจะเป็นปากลาเล่นะครับ เป็น15นิ้วนะครับตัวนี้มีทั้งหมด6ใบอันนี้ได้ใบละ 1,300 นะครับ พ่อสูงเท่าไหร่ โอ้สูง70จริงด้วยครับผมนะพ่อลึกสินะจรอมโมกันกรอยเต็มเมื่อวานนะ อันนี้สูง70นะครับผม อันเท่าไหร่พ่อ
54
อันนี้54โอ้ ลึกแล้วพ่อ ทิมลึกให้ผมหน่อย จรอมตัวเลยเอามาคลายไปชื่อ เจือตัวนี้70ครับโอ้กระทัดรัดเลย นะฮะอันนี้ได้ใบละ 1,900 ด้วยพี่น้องนะครับใครเอา BV มือหนึ่งครับผม แล้วก็ตัวนี้เสียงกลาง15นิ้ว 1x1 อันนี้พร้อมชุดแขวนเพจหลบด้วยเดี๋ยวผมไปดูปากให้ครับผม นี่เป็นลายเล่นะครับตัวนี้ สวยงาม อันนี้เป็นคราบเฉยๆนะครับ ที่เขาโป๊ซิลิโคนแกะออกได้ครับ งานตัวนี้ลูกค้าใช้งานมือเดียวนะครับสภาพยังสวยอยู่เลยด้านในมีซับให้ นี่ครับมีทีนัทด้วย นี่นะฮะอันนี้ทีนัท นะครับงานสวยมีซีให้ชุดแขวนเป็นชุดแขวนแบบ เปะแบบนี้นะครับมือจับเหล็กด้วยนะครับตัวนี้ตะเกรงเป็นตะเกรงเหล็กมีฟิลเตอร์ให้ครบมือจับบนล่างใบละ 1,300 ครับมี6ใบ แยกได้นะครับตัวนี้แยก3ใบนะครับผมมีชุดแขวนให้ หรือใครจะเอา2ใบยังไงก็ว่ามานะครับตัวนี้15นิ้วนะครับปากจะเป็นลายอาเล่นะครับเหมาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบใส่พวกคอม50 750นะครับหรือว่าคอม44แบบ2ได้จัดเลยครับผมใบละ 1,500 มีชุดแขวนให้2ชุดนะครับชุดแขวนหนาเลยนะ นี่ สวยงามนะครับ ใบละ 1,300 15 นิ้วสวยมากตัวนี้ นี่จวดเลย นะครับอันนี้ได้มา6ใบนะครับแล้วก็18นิ้วตัวนี้ได้มา4ใบครับผมอันนี้ใบละ 1,900 ยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งไม่แพงหรอกครับผมน่าจะประมาณใบละ300บาทตัวนี้ค่าส่งประมาณ300ส่วนตัวนี้ก็ค่าส่งไม่เกิน200หรอกนะครับ อ่ะ ใครสนใจเบอร์โทรมาเลยครับผมเสียงกลาง15นิ้วปากลาเล่ ใบละ 1,300 บาท อันนี้ตาภูเขาเทนะครับนี่ไม่อัดเทเลย เห็นใช่ไหมพ่อเห็นยัง ไหนตัวไหน โอ้นี่ภูเขาเทเกรด A เลยครับผม นี่นะครับสีระเบิดนะครับนี่แต่แค่ไม่มีขอบเหล็กนะครับ ยังไม่ได้เจาะเลยนะครับนี่ยังไม่เจาะให้นะครับ ใครได้ไปคุ้มครับตัวนี้อ๋อโทรมาครับผมใครจะเอา 1,900 1,300 จวดเลย